เล่นด้วยได้ไหม พี่มิ
พี่มีให้มาลูกพี่มีหาสวัสดีค่ะคุณปู่ยังคุณปู่
อ้าว
กล้ากล้า ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ อี อี ไงไง ระวังระวัง จริงๆมันต้องมีที่กั้นนะตรงเนี้ยเนาะไม่กั้น ฮะ อืม ทะเลไม่มีหรอ
พี่มิว่ายน้ำเป็นหรือยัง
โนเป็นแล้วเหรอ
ไหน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  ไหนตะพาดปลาดาวทำไงถ้าปลาดาวทำไงอ๋ออ๋อตุ๋มตุ๋มเหรอตีขาเหรอลูก เออ
ระวังระวังบีบีไม่เอาลูก